สวัสดีครับผมฉลามพรัญชัยครับ ความรู้สึกที่ได้มาชก ที่วันลุมพินีเป็นครั้งแรกก็ผม รู้สึกดีใจนะครับ ที่ได้ทำตามที่แฟนเรียกร้องครับ ก็สำหรับการ ทำความคุ้นเคยกับนวมเล็กเป็นครั้งแรกนี่ผมก็ เริ่มจากการฟิตซ้อมครับ การซ้อมมัน ปรับตัวให้เข้ากับนวมเล็กครับ สำหรับซาเดกีนะครับ ผมได้ศึกษาการชกของเขาก็เขาเป็นมวยฝีมือครับก็มีแข้งที่รวดเร็วครับ ผมก็ได้วางแผนมา รับมือกับเขาเลยครับเอาทุกลูกมาสู้กับเขาครับก็ไม่ว่าจะเป็นหมัดเท้าเข่าศอกก็มีครบเลยครับ ก็ มีเป้าหมายในการชกวันลุมพินีก็ ผมพยายามจะทำผลงานให้ดีที่สุดแล้วไปถึงวันใหญ่เหมือนที่นักมวยคนอื่นใฝ่ฝันไว้ครับ สวัสดีครับผมฉลามพรัญชัยมีคิวชกวันลุมพินี 14 วันศุกร์ที่ 28 เมษายนนี้ครับติดตามได้ทางช่อง 7 HD กฎหมายเลข 35 2 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปแล้วเจอกันครับ